มาครับทุกคน วันนี้ก็พาทุกคนนะครับ มาอยู่กับ NewHolland นะเจ็ดแปดสี่ศูนย์นะครับ วันนี้มาลงงาน แปลงเดิมนะครับ ที่กำลังปรับปรุงอยู่เพื่อจะ ปลูกอ้อยใหม่นะครับ กับผานริปเปอร์หนึ่งขานะ ใบพรวนหกใบ พร้อมลูกกลิ้งด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงาน กับเจ็ดแปดสี่ศูนย์ NewHolland นะครับ นี่จะเป็นริปเปอร์ขาเดียวนะครับ แล้วก็ ผานพรวนหกใบ แล้วก็ด้านหลังนะครับเป็นลูกกลิ้ง เพื่อที่จะทับ ดิน ให้ละเอียดนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มาลงผานหก โอ้ ปรับปรุงแปลงนะครับ แปลงนี้เตรียมจะปลูกอ้อยใหม่นะครับ แปลงนี้ การปรับปรุงแปลงนี่ถือว่าไม่ง่ายเลยนะ กว่าที่จะได้ปลูกอ้อยสักแปลงหนึ่งเนี่ย ขั้นตอน เยอะพอสมควรนะครับ ทำยังไงก็ได้นะโอ้ ให้ดินแตกละเอียดร่วนซุยที่สุดนะครับ ก่อนที่จะปลูกอ้อย นี้ก็ เจ็ดแปดสี่ศูนย์นะ ก็นำอุปกรณ์ตัวใหม่ มาลงในแปลงนี้นะ ครั้งแรกเลย ที่ผมได้มาถ่ายสำหรับแปลงนี้นะ ก็ริปเปอร์เจ็ดขาตามด้วย ไถแฟร์ผานหกนะครับ แล้วก็นี่เลย ริปเปอร์ขาเดียว พร้อมใบพรวน ผานพรวนนะครับ หกใบ เคยจำได้นะผานตัวนี้ ใช้ใน การระเบิดร่องอ้อย แต่รอบนี้นะครับ มาใช้ในการปรับปรุงแปลง ดินก็เริ่มละเอียดขึ้นนะ จากที่ เป็นก้อนใหญ่ๆ หน้านี้ก็เป็นเทศกาลการ ตัดอ้อยนะ เป็นเทศกาลของชาวไร่อ้อย ดินก็ละเอียดมากขึ้นนะครับ เป็นก้อนน้อยลง ไม่ ง่ายเลยนะในการปรับปรุงแปลง ก่อนที่จะปลูกอ้อยแต่ละแปลงนี่ ไม่ธรรมดานะครับ ใช้เวลาพอสมควรนะครับกว่าจะได้ปลูกซึ่งแปลงนี้นะถ้าปลูกในช่วงนี้ก็ อาจจะลดน้ำเพราะว่า มีลูกคลองอยู่ใกล้ๆนะติดคลองเลยก็น่าจะไม่ยาก ในการที่จะปลูกอ้อยใหม่นะครับเพราะว่าน้ำอยู่ใกล้ ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็พาทุกคนนะครับมา ดูการปรับปรุงแปลงนะครับก่อนที่จะปลูกอ้อย แปลงใหม่แปลงนี้นะครับกับ NEWHOLLAND เจ็ดแปดสี่ศูนย์นะครับ ลงริปเปอร์ขาเดียวพร้อมใบพรวนหกใบนะ นี่นะครับ โอ้ โอ้ ไม่ธรรมดานะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ